ปลาคอครับปลาคอปลาคอครับแม่บักใหญ่เลยครับ นี่ครับนี่ครับ สวัสดีครับมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวสะตึกพาเลาะนะครับ เมื่อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งหม่องตกปลาครับ ครับน้องที่มาตกครับ ถามคนเขามาตกแล้วเขาว่า ตกได้ครับหม่องนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวมื้อใดวันหยุด สิมาตกครับนี่ครับ เนี่ยก็หลังเลิกงานก็ขี่มาเบิ่งครับเห็น คนโรงงานเขาบอกให้ฟังครับว่าแถวนี้มีบ่อ ว่าปลานิลหลายครับ แต่ผมมายืนเบิ่งว่าท่านเห็นปลาใหญ่ขึ้นจักโต <laughs> สงสัยลมแห้งครับอากาศหนาวบ่ฮู้ครับ แต่ว่าเห็นปลาสลิดหลายอยู่ครับครับข้างล่าง เนี่ยบ่เห็นครับ มันลึกแห้งครับ ปลานิลปลาสลิดนิลน้อยหลายอยู่ครับ นี่ครับก็มีนะครับปลานิลครับปลานิล นี่ครับ อาจจะแนมบ่ชัดด้วยครับ หลายครับ หนองใหญ่เลยครับนี่ครับ พื้นที่ก็เป็นเป็นสิบกว่าไร่ครับนี่ครับ โอ้ครับผักกระเดาเท่านี้งามครับนี่ ดอกโอรั่วอยู่ครับ เก็บไปแล้วเมื่อวานบ่ได้เก็บแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาลงเมืองข้างล่างครับ เนี่ยก็มาครับรถคู่ใจตามเคยครับผมครับ ทักซิโดแรงครับ ทักซิโดประจำหมู่บ้านครับ มีคันเดียวบนหมู่บ้านผม เดี๋ยวพาลงเมืองข้างล่างครับ ทางยางลงกับยางยางครับ โอ้ครับมีคนตกปลาผมถามเพิ่นมา ตกได้บ่นี่เขาห่วงบ่ว่าตกได้อยู่ครับว่ามีคนมาตกหลายอยู่เพิ่นนะ โอ้ครับน้ำขุ่น น้ำขุ่นเนาะหม้องนี้ โอ้ครับ ครับบรรยากาศ พู้นครับเบิ่งฝั่งมันจักสูงบ่สูงแล้วพู้น ต่อมันต่อกันสองสามอันก็ยังบ่ฮอดฝั่งอยู่ครับ นู่นครับ เนี่ยเขามาตกปลาครับ ห้อยเขามาตกปลา ตอนผมมาเห็นปลาคอในนี่ครับหุ่นหุ่นหุ่นโอ้ปลาเลี้ยนครับ หุ่น เด็กเขาเบิ้งนะครับ บ่ได้เอาหยังมา ปลาหลายอยู่ครับ เราต้องพาเซียน พาเซียนเขามา เป็นแต่มันหลอมเอาอยู่ครับมื้อนี้พาเซียนเขามาหลอมเอาครับสิได้บ่ ครับ บรรยากาศโอ้ มีหมองนั่งหมองนั่งตกมีแต่หมองมีห่ม ผมเป็นคนชอบตกปลาเนาะครับ ตกปลาหนาดิน
ก็คงเป็นได้แค่ฝันแหละเจอคนที่ใช่แล้วมองเฉยๆก็คงเป็นได้แค่เพื่อน
พันมันโอ้มันลำยางงามเขาเอาทิ้งครับ เขาปลูกแล้วแล้วเขาก็ทีแล้วเขาเอาทิ้ง ครับเบิ้งรอบๆสระ รอบน้องครับ ครับเดี๋ยวสิเดินทางกลับแล้วครับ อู้ครับเมื่อกี้ปลาขึ้น ขึ้นนี่ค่อยๆครับปลาใหญ่ ครับคลิปนี้ก็พามาเลาะเบิ่งหม่องตกปลาครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับสิพาเลาะทางไหนครับ ส่วนคลิปนี้ ลาไปก่อนเลยครับ ก็ลาก็มีคำคมคำเดิมครับ สุขในใดเราจะเท่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์สวัสดีครับ